บริษัทต่อเรือแห่งรัฐจีนหรือ CSSC ระบุว่า GNV·VIRGO เรือโดยสารโรโรขนาดใหญ่แบบเชื้อเพลิงคู่ลำแรกที่จีนพัฒนาภายในประเทศ ได้ทำการส่งมอบเมื่อเร็วๆนี้ที่กวางโจว เมืองท่าทางตอนใต้ของจีน เรือที่ทันสมัยลำนี้สามารถใช้เชื้อเพลิงทั่วไปหรือก๊าซธรรมชาติเหลว แอล เอ็น จี ที่สะอาดกว่าได้ และจีนเป็นเจ้าของทรัพย์สินทางปัญญาที่เป็นอิสระอย่างสมบูรณ์ เรือลำนี้มี สิบสอง ชั้น พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เช่น ห้องอาหารบุฟเฟ่ต์ คาเฟ่ และห้องชมวิว จำนวนห้องโดยสารรวม สี่ร้อยแปดสิบห้า ห้อง รองรับผู้โดยสารได้สูงสุด หนึ่งพันแปดร้อย คน และรถยนต์มากกว่า ห้าร้อยห้าสิบ คัน ทำให้เป็นทางออกที่เหมาะสมสำหรับเส้นทางเดินเรือระยะสั้นที่เชื่อมต่อเกาะและเมืองชายฝั่ง เรือลำนี้สร้างขึ้นด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง มอบมูลค่าเพิ่มสูงและประสิทธิภาพที่เหนือกว่าสำหรับการขนส่งผู้โดยสารและยานพาหนะ CSSC ระบุคาดการณ์ว่าเรือจะให้บริการในเส้นทางเมืองเจนัวกับปาเลโมของประเทศอิตาลี